ครับสวัสดีครับพบกับผมตุ๊กบางปะอินอาจารย์ตุ๊กบางปะอินเนาะ นะครับวันนี้ผมอยู่ที่เทวสถานสดาศิวะมหาศิวลึงคำ นะครับ จะมาแจ้งนะครับจะมาแจ้งว่า ความคืบหน้า ว่าไปถึงไหนแล้วเนาะสำหรับผู้ที่ร่วมบุญนะครับในการซื้อมีดมหาปราบ ไม่ว่าจะเป็น รุ่น บูชาครู นะครับแล้วก็รุ่นปู่ฤาษีเดินดงแล้วก็วัตถุมงคลต่างๆที่ผมสร้างเนี่ย หลังจากที่ผมออกจากกลุ่มอโยยาอโยยากรุ๊ปมาเนี่ย นะครับ ได้มีการ จัดสร้างเทวสถานนะครับพระอารามศรีรุทธนาถหรือ ศรีรุทธนาถมหาเทวสถานเนี่ย คือ เราได้ออกวัตถุมงคลไปหลายรุ่น หลายคนอาจจะสงสัยว่าเงินนะครับ ที่ อาจารย์ตุ๊กเนี่ยทำไมต้องออกวัตถุมงคลบ่อยจังเยอะจัง นะครับจริงๆไม่เยอะครับผมออกออกไม่เยอะแล้วของผมก็เงินทั้งหมดนะครับ เกือบจะทั้งหมดดีกว่าเกือบจะทั้งหมดดีกว่าเพราะเราต้องกินต้องใช้ด้วยเนาะ นะครับเกือบจะทั้งหมดเนี่ยถูกมาลงไว้ที่นี่ทั้งหมด นะครับถูกมาลงที่เทวสถานเกือบทั้งหมด นะครับ เหนื่อยมากนะครับช่วงนี้ก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปก็ขออภัยท่านผู้ชมทุกทุกคนนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็เอ๊ะไม่มีคลิปอาจารย์ตุ๊กแล้วคลิปเก่าๆทั้งนั้นเลยอันนี้ถือว่า มาอยู่ที่เทวสถานเพราะงานมันรัดตัว นะครับแทบจะไม่ได้พักกันเลยนะครับผมกะว่าจะให้ ประมาณ ปีครึ่งปีครึ่งเนี่ยเสร็จนะครับปีครึ่งจะให้เสร็จ นะครับมันก็เลย คืออย่างน้อยที่สุดปีครึ่งเนี่ยโดมเสร็จ ห้องน้ำเสร็จห้องเก็บของเสร็จนะครับโดมก็มีพิพิธภัณฑ์ศาสตราวุธพิพิธภัณฑ์ผ้าพิพิธภัณฑ์หนังสือโบราณนะครับแล้วก็ห้อง นะครับสัมมนานะครับแล้วก็ห้องต่างๆเนี่ยมากมายนะครับ เราจะให้เสร็จ ภายใน ก่อนปีนี้ นะครับ ก่อนปีนี้ว่าจะทำได้เปล่านะครับแล้วก็ผมจะมีคนถามผมมากมายว่าจะใช้งบเท่าไหร่งบเท่าไหร่ไม่รู้อะนะครับแต่ว่ามีคนร่วมบุญมามามาตลอดแล้วก็ขอโมทนาสาธุ กับทุกท่านนะครับที่ร่วมบุญนะครับเพราะถ้าไม่ได้ท่านมาร่วมบุญก็คงจะ ไม่ได้เอ่อ ยังไงอ่ะไม่ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ทำ เทวาสถานหรือมหาเทวาสถานขนาดพระอารามขนาดใหญ่อย่างเงี้ย นะครับซึ่งโอกาส จะมีสำหรับมนุษย์คนหนึ่งนะครับ คนธรรมดาอย่างผมเนี่ย ยากมี เอฟ ซี นะครับที่ตามมา เอฟ ซี แรกๆเลยตั้งแต่อยู่กลุ่มอโยธยากรุ๊ป เอฟ ซี ใหม่ๆที่เข้ามา เอฟ ซี ที่ศรัทธา องค์มหาเทพนะครับองค์พระศิวะเจ้าเนี่ยพระคเนศวรพระแม่ปราวตีพระวิษณุ นะครับพระพระลักษมีพระพรหมพระสรสวตี นะครับและศรัทธาในพุทธมหายานเนี่ยได้มาช่วยกันนะครับทำ ตรงเนี้ยให้เกิดให้เป็นพระอารามขนาดใหญ่ขึ้นมาให้ได้ นะครับที่อยุธยาแล้วก็งานลุล่วงไปก็ ก็พอสมควรนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงขนาดแบบโอ้โหลุล่วงไปเยอะขนาดนั้นนะครับพอสมควร นะครับก็เลยมาบอกเล่าเก้าสิบกันไว้ว่า เอ่อไม่ใช่ไปขายวัตถุมงคลแล้วบางคนก็บอกวัตถุมงคลของอาจารย์ช้าที่ช้ามันต้องทำละเอียดครับ ทำหยาบๆไม่ได้ นะครับตอนนี้เหลือ มีดมหาปราบปู่ศรีเรือนดงอ่ะในระบบอยู่ประมาณสามสิบหก เล่มเท่านั้นนะครับจากประมาณห้าร้อย ห้าร้อย สี่ร้อยเล่มเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูยอดอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูนะครับ <coughs> ว่างานเราไปถึงไหนแล้วเนาะ นี่ครับอันนี้เดี๋ยวเราจะกบอันนี้เราจะปลูกต้นไม้แล้วเราจะกบ นะครับอันนี้เป็นองค์พระนะครับอันนี้ตอนแรกๆก็มาเดี๋ยวผมจะให้คนตัดหญ้าเพราะหน้าฝนนะครับอันนี้เป็น เป็นพระพระศิวะนะครับ ขอบารมีพระองค์นะครับได้ช่วยดลบันดาล นะครับให้ผู้ที่ดู คลิป ของผมเนี่ย มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้า นะครับแล้วก็มี ความร่ำรวยมีโชคลาภมาสู่ขอพระองค์ช่วยดลบันดาลนะครับและช่วยดลบันดาลให้ผมเนี่ยสร้างเทวสถานให้เสร็จนะครับ ก็อันนี้นะครับอันนี้องค์พระศิวะอนันตสังกรโพเรนาถนะครับ ก็หลายหลายหลายท่านคงอาจจะจะจะดูแล้วเนอะนะครับแต่ว่าช่วงนี้หญ้ารกนะครับ ตัดไม่ไหวนะครับแต่ว่าเดี๋ยว จะหาซื้อเครื่องตัดหญ้านะครับ มาเนอะ ก็ที่นี่นะครับมีคนมาไหว้เกือบทุกวัน นะครับเป็นพระเป็นพระรามที่ได้เรายังไม่เป็นพระรามแต่มีคนไหว้เกือบทุกวัน อันนี้ก็ที่โอ้โหสวยนะครับ โดนแดดอันนี้เป็นต้นไทรบัญญัน นะครับไทรบัญญันนะครับเป็นต้นไม้ประจำพระศิวะนะครับซึ่ง ผมซื้อไม้ล้อมมาอันนี้มีผู้ร่วมบุญทั้งหมด สี่หมื่นห้าพัน นะครับมาช่วยนะครับ ก็ อันนี้ก็จะยุ่งจะรกหน่อยเดี๋ยวก็พยายามให้คนมาตัด นะครับแต่ตอนนี้คือต้องรอก่อน อันนี้ต้น น้ำตาพระศิวะหรือ ต้นรุทรักษะ นะครับอันนี้ต้นไทรบัญญันก็ งอกแล้วนะครับรากงอกแล้วสวยงามแล้วนะครับ มันจะสวยงามเหมือนอินเดียนะครับเป็นต้นไทรชนิดหนึ่งเลยเขาเรียกว่าไทรใบขนุน นะครับอันนี้ มันจะมีหลายต้นนะครับคือต้นก่างก็มีต้นไทรใบเล็กก็มีอันนี้เป็นต้นไม้รากลอยนะครับเราเรียกว่าต้นบัญญัน นะครับอันนี้ก็ต้นจันนะครับต้นจันผมปลูกไว้เองนะครับอันนี้ก็คือหลักกาปนา นะครับอันนี้ต้นน้ำตาพระศิวะเหมือนกัน นะครับอันนี้ต้นมะตูม มะตูมนะครับอันนี้เป็นพื้นนานะครับ พื้นนาพื้นนา ทั้งพื้นเลยนะครับทั้งผืนเลย สวยงามมากนะครับ อันนี้กำลังติดต่อซื้อคือเขาอยู่ นะครับติดต่อซื้อเขาอยู่นะครับ ทั้งพื้นเลยนะครับ อันนี้คือพระอารามศรีรุทธนาถนะครับเป็นพระอาราม ที่จะถูกสถาปนาขึ้นมาใหม่ ในยุคนี้นะครับ หลายคนอาจจะไม่ยากไม่ชอบดูเรื่องประวัติศาสตร์ แต่ทุกคนเนี่ยคนจะรู้นะครับสำหรับคนที่นับถือองค์เทพ ว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมีพระอารามศรีพุทธนาถสมัยกรุงศรีอยุธยาบางคนที่ชอบศึกษาประวัติศาสตร์เขาจะรู้แล้ว นะครับว่าพระอารามศรีพุทธนาถมันมีจริง นะครับอันนี้เป็นโหวิวสวยมากนะครับ วิวสวยมากอันนี้เป็นทิศเหนือนะครับ ทิศตะวันออกตะกี้นี้นะครับ อ่าอันนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหานะครับมาเที่ยวกัน นะครับมาเที่ยวกัน ขอนั่งคุยกับคุณหลิวอยู่นะครับ ก็ ใครว่างนะครับมาอยุธยาเนี่ยอย่าพลาดนะครับมาเยี่ยมชมได้ นะครับรอให้เสร็จพระอารามจะเป็นพระอารามที่สวยงาม แต่ตอนนี้ไม่เสร็จนะครับ เอ่อแล้วเราก็ไม่เปิดละร่วมบุญนะครับเปิดให้เปิดบริจาคบางคนบอกว่าให้ทิ้งช่องเปิดรับบริจาคไว้ติดต่อผมไม่ไม่ไม่เอาดีกว่า ผมก็อยากเนี่ยนะครับเห็นพระองค์ไหม นะครับพระองค์ได้สถิตนะครับ อยู่นะครับ ได้สถิต นะครับเดี๋ยวว่าจะให้พระองค์ ยืนตั้งนะครับมีโดมอันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเรื่องโดม นะครับโดมผมซื้อต้องยอมรับนะครับเราเป็นพระอารามมหาชน ไม่มี แม่ยกนะครับ ขอบารมีพระศิวะคุ้มครองทุกทนนะครับขอพระองค์ พระศิวะโพเลนาถอนันตสังกรนะครับคุ้มครองทุกท่านนะครับเป็น เทวรูปเป็นเทวรูปหินแกะแบบขอมนะครับ นะครับ ยาวประมาณเจ็ดเมตรนะครับเจ็ดเมตรได้เนาะ แล้วก็อันนี้นะครับบริเวณนี้ผมจะสร้างโดม นะครับเป็นโดมขนาด ยาวสิบ ยาวสามสิบเมตรนะครับกว้างสิบหกเมตรนะครับ อันนี้ผมซื้อโดมมือสองมาเนาะ นะครับโดมสภาพยังดีอยู่นะครับอันนี้ช่างก็สั่งเหล็กมานะครับเหล็กมาเพิ่มบางอย่างที่มันขาดก็ต้อง อันไหนที่ มันขาดช่างก็เลยต้องสั่งเหล็กมาเพิ่มใหม่ แล้วนี้เป็นเสาเข็มนะครับเสาเข็ม นะครับไว้ตอกเสานะครับนี่บริเวณนี้นะครับท่านลึกลองนึกดูก็จะเป็นบริเวณที่จะมีปีกที่เป็นอาคาร ที่เป็นห้องพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็พามาดูนะครับเขากำลังประกอบโดมกันอยู่ นะครับ ก็โดมนี่ก็วันนั้นเนี่ยผู้ร่วมบุญเสาเข็มนะครับ ก็ร่วมบุญเสาเข็มกัน ประมาณแปดสิบต้นนะครับ โดมก็กำลังประกอบกันอยู่นะครับเนี่ย มาอย่างเงี้ยมามาเป็นเหล็กเขาตัดเป็นท่อนมาประกอบประกอบดีครับประกอบดีช่างผมก็ให้มีการเอาเหล็กดามด้วยนะครับเอาเหล็กดาม ช่างก็บอกว่าอาจารย์มันจะไม่สวยหน่อยนะเดี๋ยวถ้าตาพ่นสีไม่เห็นบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพ่นพ่นพ่นโฟม นะครับเดี๋ยวผมพ่นโฟมไปโฟมกันกันร้อน นะครับเดี๋ยวผมพ่นโฟมไปมันก็จะไม่เห็นแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของพระอารามศรีพุทธนาถ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูอันนั้น เอ่อห้องห้องเก็บของห้องเก็บของนี่เต็มนะครับเดี๋ยวพาไปดูอาคาร เอ่อคือเงินหลายคนนะครับ ซื้อวัตถุมงคลมาเนี่ยแต่ผมไปเนี่ย เพราะความศรัทธา นะครับก็เลยซื้อวัตถุมงคล พอซื้อวัตถุมงคลไปเนี่ยหลายคนก็อยากเห็นความคืบหน้าของ งานว่าเป็นยังไงนะครับเราก็ พามาให้เห็นนะครับ อันนี้เป็น สวยนะครับอันนี้สวย นะครับเนี่ยโหมีนก นะครับนกบินนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนเขียวผักบุ้งโหผักบุ้งนี่ ยอดดีจังเลยนะครับอันนี้เป็นคลิปเดี๋ยวจะหาว่าลืมนะครับ ต้องบอกว่าในในสมัยในพิชัยสงครามได้พูดถึง นะครับได้พูดถึง พระศิวะกับพระนารายณ์ นะครับ โดยเฉพาะหัวพิชัยสงคราม โอมนะโมนะมัสสิวายเห็นไหมอิศวรนารายณ์อันเป็นปิ่นโลกีนะครับเห็นไหม นั่นแสดงว่า เกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์ นะครับได้เข้ามาสู่อยุธยานานแล้ว นะครับซึมซับ นะครับ นานแล้วนะครับพระนารายณ์นะครับท่านก็มีความนับถือศาสนาพราหมณ์เหมือนกันนะครับท่านเป็นคน หล่อในพระราชสงสารได้หล่อเทวรูปนะครับประมาณศอกหนึ่ง นะครับของพระอิศวรของพระนารายณ์ประมาณนี้นะครับ ของพระพรหมอะไรพวกนี้แล้วก็ บริเวณ ในเกาะศรีอยุธยานะครับก็มีพระอารามพราหมณ์ชื่อพระอารามศรีรุทรนาถ นะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะไม่ ไม่ไม่รู้นะครับแต่ท่านจะได้ดู ครับอันนี้ลูกศิษย์ก็มานั่งคุยกันนะครับ ก็เป็นส่วนนั้นเป็นห้องเก็บของ ห้องเก็บของอันนี้เป็น ห้องน้ำนะครับห้องน้ำขนาดสิบ เอ็ดห้องนะครับสิบเอ็ดห้องห้องพิการหนึ่งห้องผู้หญิงห้าผู้ชายห้า แล้วก็โถโถฉี่ของผู้ชายเจ็ด นะครับอันนี้เป็นต้นกระทุ่มนะครับ ต้นกระทุ่มนะครับต้นกระทุ่มเป็นต้นไม้ประจำพระแม่ปารวตีนะครับหรือพระอุมานะครับสองต้นนะครับเขาบอกว่า โบราณอินเดียเขาบอกว่า นะครับในปุราณะที่เด็กสาว นะครับ ในพระกวนคีตาเนี่ยได้มาขอนะครับสามีที่ดี นะครับจากต้นกระทุ่มนะครับ ต้นกระทุ่มเนี่ยเวลาใครจะขอสามีที่ดี นะครับสามีที่ รัก เดียวใจเดียวเนี่ยครับไว้ตอน ต้นกระทุ่มโตแล้วมาขอแล้วกันนะครับจะได้สามีที่รักเดียวใจเดียว นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู กำแพง ครับกำแพง กำแพงด้านหน้าของ มหาเทวาลัย นะครับ อันนี้กำแพงนะครับเราจะเห็นกำแพงด้านหน้าของเทวาลัย นะครับ เราก็ เพิ่งได้ซื้อได้พื้นที่ในแปลงเดียว นะครับกำแพงนี้ก็ก่อด้วยเป็นกำแพงแบบศิลาแลง แล้วข้างบนจะมีเสมา ครับจะมีเสมา ข้างบนจะมีเสมานะครับแบบกำแพงกรุงศรีอยุธยา นะครับอันนี้จะเป็นเสาธง นะครับนี่ยังไม่เสร็จดีนะครับช่างเพิ่งกลับไป จะเป็นเสาธงของธงชาติไทยอยู่ตรงกลางนะครับธงพระศิวะ นะครับธงพระแม่ปารวตี ธงพระพิฆเนศและธงพระคันธกุมารนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่ รางนะครับครับปิดเปิด รถนะครับรถ อันนี้เป็นกำแพงเนาะ กำแพงอันนี้เป็นต้องบอกขอโมทนาสาธุนะครับกับผู้ร่วม ซื้อวัตถุมงคลเพราะเงินส่วนใหญ่เป็นเงินจากการขายวัตถุมงคลทั้งนั้นเลยครับ ผมแทบจะไม่รับเงินบริจาคคือเงินที่บริจาคส่วนใหญ่ก็จะเป็น ซึ่งไม่เยอะน้อยแต่ส่วนใหญ่เป็นคนที่ซื้อวัตถุมงคล นะครับอันนี้เขาก็ทำให้ดูนะครับกำแพง นะครับ อันนี้ก็กำแพงเนาะ ก็ มาบอกกันนะครับว่าอันนี้มีวงจรปิดนะครับใครทำอะไร ทำให้ดีมีวงจรปิดเรามีวงจรปิด นะครับเดี๋ยวจะปรับวงจรปิดใหม่อันนี้จะเป็น footing ของโดมนะครับสิบสองตัวนะครับ อันนี้เป็นศิลาแลงนะครับศิลาแลงมาจาก โคราชกับปราจีน ผสมกัน นะครับ คืออยากให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้ได้เห็น นะครับว่าเงินทุกท่านไม่ได้ไปไหนเลย นะครับเราเอามา สร้างจริงๆนะครับ ก็อันนี้เป็นส่วนของ footing นะครับ ที่อีกไม่กี่วันนะครับก็คงจะต้อง อ ลง footing แล้วเนาะ อันนี้เป็นรถนะครับของบางอย่างผมยังใช้มือสองเลย เนี่ยล้อเนี่ยผมยังใช้มือสองแล้วล้อรถเนี่ย นะครับไม่เอามือแรกนะครับเพราะเรา มหาชนเงินน้อยนะครับเราไม่ได้เป็นเทวสถานที่ร่ำรวยอะไรนะครับ แล้วแล้วผมก็ไม่เปิดเชิญชวนให้ให้ร่วมบุญนะเพียงแต่ผมจะบอกว่าถ้าอยากจะสนับสนุนเรา นะครับ ก็ ให้ซื้อวัตถุมงคลที่เปิดขายอยู่ตอนนี้มีดปู่ฤาษีเดินดงนะครับเหลืออีกประมาณสามสิบหกเล่ม นะครับ เราก็จะมี ก็จะมีหลายคนนะครับเข้าเข้ามา สักการะเกือบทุกวันนะครับมีมีมีเกือบทุกวัน มากน้อยก็มี นะครับ อันนี้ก็มีใครเข้ามาอีกไม่รู้ นะครับเนี่ยครับมีคนเข้ามา มีคนเข้ามาทุกวันนะครับ เย็นๆนะจะมีคนเข้ามา ลพบุรี นี่ อันนี้เป็นทิศตะวันตกถ้าผมซื้อที่แปลงนี้ได้นี่จะเป็นอะไรที่ดีมากอันนี้เป็นน้ำทั้งหมดเลยนะครับ ทำพระนารายณ์แล้วหันหน้าทางโน้นนะอยู่บนอยู่ในน้ำ นะครับ ครับครับครับได้เลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี นี่ครับมี เอฟ ซี นะครับมากราบไหว้ทุกวันนะครับ เราเปิดนะครับเปิด อันนี้ผมมาดูกำแพงอันนี้เดี๋ยวเอา ป้ายที่เป็นหินอ่อนสีดำแล้วก็มีเหลือบน้ำเงิน นะครับเขียนว่า ศรีรุทนาถมหาเทวาสถาน กำแพงนี้พยายามทำแบบกำแพงกรุงศรีอยุธยาให้ได้ นะครับ กำแพงที่สูงสองเมตรนะครับกำแพง มองไม่เห็นอะไรเลยไม่ใช่ไม่มองเห็นนะครับเผื่อ มีคนถามว่าทำไมกำแพงอาจารย์สูงจังเอาเผื่อเราทำการแสดงแสงสีเสียงพม่าบุกเมืองไงใช่ไหม เราจะได้ ทำได้อะเห็นพม่าบุกเมืองเนี่ยเราจะได้ทำได้ นะครับเราจะได้ทำได้เห็นไหม นี่ นะครับ ก็วันนี้ช่างก็ นะครับช่างก็เลยประมาณว่าช่างก็ส่ง มาให้ดูก็เลยมาตรวจงาน นะครับพรุ่งนี้ช่างหยุดวันหนึ่งแล้ววันจันทร์ก็ลุยงานต่อนะครับ สำหรับที่ใครจะอยากสนับสนุนผมนะครับก็ ผมบอกว่าผมไม่อยากเปิดรับบริจาค นะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าเงิน สลึงหนึ่งบาทหนึ่งยี่สิบบาทสิบบาทอาจารย์ตุ๊กไม่อยากรับไม่ใช่ครับรับทุกบาททุกตังค์แต่ว่าที่ยังไม่เปิดก็เพราะว่า เราคิดว่าเราขายจำหน่ายวัตถุมงคลดีกว่า นะครับทุกคนก็จะได้วัตถุมงคลไปด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ยังจะได้ของที่ระลึกจากเราคือเป็นวัตถุมงคลไว้คุ้มตัววัตถุมงคลผมก็มีราคาตลอดเนาะแล้วก็สวัสดีครับ กำลังไลฟ์สดอยู่ ใช่บ้านอยู่นี่สร้างสร้างมีสร้างเทวสถานอันนี้เป็นชาวบ้านน่ารักน่ารัก ที่นี่ที่ที่ชาวบ้านน่ารักทุกคน นะครับ แล้วก็ เราก็จะ ประมาณว่าถ้าใครอยากได้วัตถุมงคลหรืออยากจะช่วยเราเนี่ย ก็ขอให้ ซื้อวัตถุมงคล แล้วก็ช่วยเราสร้างมหาเทวสถานแห่งนี้ขึ้นมานะครับก็เป็นอะไรที่ ที่น่าสนใจอันนี้เป็นกำแพง นะครับกำแพง กำแพง กำแพงนะครับ อันนี้มาบอกเล่าเรื่องราวว่าเออทำไมผมหายไปไหนบางคนอาจจะไม่รู้ว่าผมหายไปไหนนะครับผมก็ ก็ต้องยอมรับว่าเหนื่อยทุกวันนะครับเหนื่อยทุกวันไม่ได้หายไปไหนก็มาดูงานเกือบทุกวัน นะครับคลิปก็แทบจะไม่ทำเลยเพราะมาดูงาน นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดการแจ้งเตือนกดกระดิ่ง นะครับแล้วผมจะกลับไปทำโดมเสร็จเนี่ยผมจะทำคลิปแบบเต็ม steam เลยจะมีห้องอัดจะมีอะไรมีทุกอย่างอยู่อยู่อยู่ในโดมครับตอนนี้ขอเวลาสักหน่อยหนึ่งแต่จะทำให้นะครับอาจจะช้าหน่อยแต่จะทำให้นะครับ ทำให้ดูนะครับเรื่องเล่าเรื่องประวัติศาสตร์สนุกสนุกแล้วก็อาจจะมีจังหวัดอื่นเข้ามาสอดแทรกนะครับคลิปนี้ก็ต้องถ่ายเองนะครับยังถือกล้องถ่ายเองอยู่เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดการแจ้งเตือนแล้วกดติดตามเยอะกดติดตามทั้งเพจ พระอารามศรีรุทธนาถกับเพจ ตุ๊กบางปะอิน Channel ในช่อง YouTube นะครับเพจพระอารามศรีรุทธนาถเนี่ยก็ใน Facebook นะครับขอให้กดติดตามแล้วเพจที่ขายวัตถุมงคลนะครับผู้นิยมสะสม วัตถุมงคลอาจารย์ตุ๊กบางปะอินนะครับที่เป็นรูปผมเนี่ยนะครับเป็นรูปผมนะเอาเป็นรูปผมนะที่นั่งเหมือนแบบเหมือนพระนั่งอ่ะนะครับอันนี้เพจนั้นนะครับ เพจนั้นก็คือเพจที่ผมตั้งเองนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับจะบอกเล่าเรื่องราวอะไรอาจจะเป็นเรื่องประวัติศาสตร์คลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ